Channel 1เราจะเปิดไอ้ประตูไม้สีขาวนั่นนะครับ แล้วก็ Channel 2นะครับ ประตูโรงรถนะครับ นี่นะครับ เราไป Channel 3เลยนะครับ นี่นะครับ ประตูม้วนนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ Channel 4นะครับ ประตูรั้วนะครับลองเปิดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือรีโมทลูกเดียวนะครับ สามารถใช้งานได้8 Channel ก็คือมี 8 ประตูนะครับ ครับวันนี้มาตอบคำถามลูกค้านะครับ สอบถามมาว่า ขอก๊อป ไอ้รีโมท8 Channel นะครับก๊อปแบบหลาย ๆ ประตูนะครับ ทีเดียวให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ทำไงนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับวันนี้เราเอารีโมทมา ทั้งหมด 3 ประตูนะครับ 1 เป็นประตูอัตโนมัตินะครับ 2 เป็นประตูโรงรถนะครับ แล้วก็ 3 นี่เป็นประตูม้วนนะครับ 4 ก็เป็นประตูด้านหน้านะครับ ประตูรั้วนะครับ เดี๋ยวเราจะก๊อปทีละลูกให้ดูเลยนะครับ อันนี้มี8 Channel เนาะเราก็มาเริ่มที่ Channel 1 เลยแล้วกันนะครับ Channel 1 สังเกตนะครับอยู่ Channel 1 อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดขึ้นลงพร้อมกันนะครับ เพื่อ รีเซ็ตค่ามันจะมีไฟกระพริบปิ๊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 บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดปุ่มที่เราจะก๊อปนะครับ ตัวนี้ปุ่ม B เป็นตัวเปิดนะครับ เราก็กดปุ่มตัว B ก่อนนะครับ กดค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม ตรงนี้ให้เลขหนึ่งติดค้างแบบนี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วก็ก๊อปอีกปุ่มปุ่ม D นะครับ ปุ่ม D เป็นตัวปิด กดตัว D ก่อนนะครับ แล้วก็กดตัวนี้จนมีไฟเลขหนึ่งติดค้างแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกที่ 1ทีนี้เรามาก๊อปลูกที่ 2 กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น one key นะครับ ลูกเดียวปุ่มเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราก๊อปให้ดูนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตัวที่ 2 มาบวกนะครับ มาที่ Channel 2 นะครับ เราก็เคลียร์ Channel ก่อนครับ กดค้าง ให้มันปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมนะครับ ทีนี้เราก็จะกด ปุ่มขึ้นของประตูโรงรถนะครับ แล้วก็เราจะ กดปุ่มขึ้นพร้อมใช้ได้ปุ่มเดียวนะครับ กดนะครับ เนี่ยครับ จนมีไฟติดค้างเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปนะครับ ลูกที่ 3 นะครับ เราจะ Copy ตัวประตูม้วนนะครับ เดี๋ยวเรา test ก่อนนะครับ กดลงนี่คือปิดนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมไอ้สี่เหลี่ยมน่าจะเป็นหยุด ครับ กดขึ้นเปิดนะครับ โอเคเรารู้แล้วครับ ทีนี้เราก็มา ที่รีโมท8 Channel เลยนะครับ เราก็จะมา ไปที่ Channel 3 นะครับ นี่นะครับ Channel 3 ทีนี้เราก็จะกดขึ้นกดลงพร้อมกันนะครับ เพื่อเคลียร์ช่องสัญญาณนะครับ ต้องมีเลขกระพริบนะครับนี่ครับกระพริบแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็กดก๊อปลูกศรลงเป็นปิดนะครับ ตัวนู้นนะครับ เราก็ก๊อปให้เหมือนกันก็ได้นะครับ กดเลยครับ นี่ครับไฟเลข3ติดปล่อยได้เลยครับ แล้วก็ตัวขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็ stop ด้วยก็ได้นะครับ นี่นะครับ stop นี่เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูประตูรั้วนะครับ อันนี้ลองปิดนะครับ ผมกดหยุดนะครับ แล้วก็กดเปิดดูนะครับเรารู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาก๊อปกันเลยครับ เลข4นะครับ เราก็ก๊อปกดทีละปุ่มเลยนะครับ ตัวนี้ก๊อปลงก่อน นี่นะครับ เหลือ4นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก๊อปตัวขึ้นด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับก๊อปปุ่ม stop ด้วยนะครับ นี่นะครับขึ้นเลข4ครั้งแบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับว่า รีโมทลูกเดียวจะใช้ได้ไหม4ประตูนะครับ นี่นะครับ เราจูนเรียบร้อยนะครับ จากปกติที่รีโมทเยอะๆแบบนี้นะครับ มาอยู่ในลูกเดียวแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ Channel 1กันเลยนะครับ Channel 1เราจะเปิดไอ้ประตูไม้สีขาวนั่นนะครับ เดี๋ยวเรากดเปิดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ Channel 2นะครับ ประตูโรงรถนะครับ นี่นะครับ เราต่อเลยนะครับ เราไป Channel 3เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวม้วนนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับ Channel 4นะครับ ประตูรั้วนะครับลองเปิดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือรีโมทลูกเดียวนะครับ สามารถใช้งานได้8 Channel ก็คือมี 8 ประตูนะครับ ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ